มาดูที่ Wi-Fi มันเบอร์อะไรอ่ะ
<laughs> สู้ๆเร็วๆ ตีให้ได้ โอ้โอ้โอ้ไปไหนแล้วข้าวปั้น <laughs> น้องข้าวปั้นอยู่ข้างหลัง
หนูนะ
ตีเข้าไป เอ
<laughs>
<laughs> ค่ะ ตีเลย เร็ว สู้ๆ เก่งมาก ว้าว เก่งมากมา โอ้โห จะมาตีหัวป้าข้าวปั้น มา ตีมา
ไปไหน
นู่นไง กระโดดอยู่นั่นน่ะ
แต่ว่า เนี่ย
เอาเปิดที่เปิดเครื่องก่อนดูดิ
ข้าวปั้นเอาออกก่อน เอาออกจากไม้ พันเหรอ เอาออกจากไม้ครับ เก่งมาก เก่งมากเลย เอาออกเป็น <laughs> ว้าว อู้ เก่งจัง เก่งมาก เย่ เก่งมากครับ <laughs> พี่นัทข้าวปั้นออกกำลังกาย <laughs> เหงื่อท่วมเลยอ่ะ เก่งมากครับ สู้ๆ เร็วๆ เร็วๆ สู้ๆ เอาให้ได้ <laughs> แม่ข้าวปั้นเหงื่อท่วมเลยอ่ะ <laughs> ซื้อแบบนี้ให้ดีนะแม่ออกกำลังกายเนาะ
อย่ามา
เพราะข้าวปั้นกินเยอะ เอาเลย เก่งมากครับ เยี่ยม ว้าย มันไปค้างต้นไม้แล้วข้าวปั้น ค้างต้นไม้ เอาตีมา ตีลงมา ค้างต้นไม้แล้ว เร็วๆ เก่งมาก เอาอีก เอาให้ได้ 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 มาอีก อีกนิดนึง อีกนิดนึงลูก เย้ เก่งมากครับ นู่นกระเด้งมานี่แล้ว เดี๋ยวป้าเอาให้แป๊บนึง ใช่ ทำให้มันกระเด้งมาทำไมล่ะ เอาตีเลย ตีให้ได้ ตีได้ไหม <laughs> อยู่ตรงนี้อ่ะ <laughs> มันสูงไปเหรอ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวเอาลงอีกหน่อยดิ อ่ะ พอได้ไหม อ่ะ ได้อยู่ อ่ะ ไป เก่งมากครับ <laughs> ว้าย เอาให้ได้ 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 สู้ๆ เก่งมาก ว้าว <laughs> เหนื่อยยังลูก เหนื่อยไหม พอยัง
โ
พอไหม <laughs> พอเปล่าเหงื่อท่วมแล้วข้าวปั้นอ่ะ เอาให้ได้สู้ๆแล้ว ระวังกระโดดใส่หน้าตัวเองกระเด้งนะ
ไอ้ไม่
เอามา
ไม่ยอม
ได้ไหม
ไม่ ไปเลย ปุย ปุย
<laughs> ตีแรงๆตีแรงๆเลย แรงๆน้องข้าวปั้น
ไปไหน
<laughs> แรงๆเลยข้าวปั้นตีแรงๆ
ไปดูดิ
<laughs>
ไปได้ไงอ่ะ
เอามาแรงๆตีแรงๆ
แปลว่าอะไร ไม่
ร้อนไหม ร้อนเปล่า เดี๋ยวเราไปเอาตรงต้นมะม่วงดีไหมครับมันจะร้อนไปเนาะ ป้าดูดิ นี่น้องข้าวปั้นเปลี่ยนมุมเถอะ เปลี่ยนมุมใหม่ค่ะคุณผู้ชมเมื่อกี้ร้อนไป อ้าวมันสูงไปนะข้าวปั้นนี่
ถู
สูงไป เอาเดี๋ยวป้าเอามาทางนี้หน่อย โอเคเอาเลย ระวังกระเด้งใส่หน้านะ ค่ะ โอ้น่ารักจังเลยเรียกกินข้าว
ข้าวเปล่า
กินข้าวเปล่าตามสบายเลย
ข้าวไหม
น่ารักจังเลยรู้จักเรียกกินข้าวอ่ะ น้องบางกินข้าวกับอะไรคะ
เออ3 ปีก็ได้
กินข้าวกับอะไรลูก ข้าวเปล่าเหรอ แอบดูข้าวปั้นออกกำลังกายกัน <laughs> เอาเลยสู้ๆโอเค เก่งมาก
สำเร็จแล้ว
อร่อยไหมคะ
อยากมา
เก่งมากเลยกินข้าวเปล่า
ดูดิ
ค่ะ เมื่อกี้หนูเรียกป้ากินข้าวเหรอเอาหอมแก้มก่อน เอาหอมอีก
เนี่ยตีไม่ได้เลย
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนหอมก่อนหอมหอมดีๆ
นี่ว่ามัน
ตีไม่ได้เลย เอ้าโดนหัวเลยอ่ะ
ต้นไม้ดูข้างใน
พรุ่งนี้ป้าไปส่ง
ก็ฆ่าเดี๋ยว
วายไม่ได้ลูกกินข้าวกินข้าว
เดี๋ยวเราตี หัวนะแขวน
ใช่ค่ะ
ต้อง
กินข้าวดีๆกินข้าวดีๆครับ
อืม
นัดบอกไปว่าไม่
ฮะ ได้ไหม ก็ตีไปเลยข้าวปั้นป้าทำให้แล้วอ่ะ อ่ะ ตีไปตีไปเลย ครับผม ตีเลยแรงๆแรงๆสู้ๆเลยแรงๆเลยอ๋อเก่งมาก โอ้โห เก่งมากครับ เอาเลยแรงๆ <laughs> แม่สงสัยต้องซื้อแบบนี้แล้วห้อยไว้ แต่ต้นไม้ไม่มีห้อยแล้วโดนตัดแล้วอะ ไม่มีต้นไม้ห้อยเนาะแบบเนี้ย อ๋อ มีไอ้ตรงบ้านเนี่ย ตรงอะไรนะคานบ้าน
ไอ้หนู
เอาเร็วๆข้าวปั้นตีให้ได้เลย เอานี่นี่นี่ <laughs>
หนู
เอาตี แรงๆ
ไหน
<laughs> เอาเลย สู้ๆ เก่งมากครับ เก่งเก่งเอาอีก เยี่ยม
ไอ้นุ่น
นี่ไง โอ้ มันพันกันเนี่ยน้องข้าวปั้นมันพันกันนะครับ เดี๋ยวป้าว้ายเจ็บมากเลย ปั้นตีป้าเนี่ย อย่าเพิ่งตีดิ
โอเค
เอออย่าเพิ่งตีป้าเนี่ยมันเจ็บมาก มันพันกันอยู่เห็นไหม
เห็น
รอแป๊บนึงก่อนเลยอ้าว เอาเลย เอาเลย เอาให้ได้ ยังไม่ถูกสักนิดเลย อ่ะโอเค เก่งเก่ง เอาอีก เอาอีก เอาให้ได้ เอาให้ได้เลย เยี่ยม เอาอีก น้องข้าวปั้นกำลังฝึกตีค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศบ้านสวนริมน้ำนะคะ ของคุณอาพี่ณัฐนะคะ บรรยากาศดีมากนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ขอบคุณค่ะ สาธุค่ะ ตอนนี้น้องข้าวปั้นกำลังตีเทนนิสอยู่ค่ะ